ตัวง่ายอย่างครับ
สวัสดีจ้ามื้อนี้กับพ่อกับช่องเขียวขี้เหล็กอีกเนาะจ้ามื้อนี้สิพามางุ้มหมักหอยเนาะจ้า ไปงุ้มหมักหอยกันเนาะไปเบิ่งว่ามันสิมานมันสิมีบ่ในน้ำเนาะจ้า แฟนเพิ่นกะ อันนี้อยู่ อันอันงิ้งงิ้งกับปอบงิ้งแง่ไหมค่ะ เดี๋ยวเห็นบ่ พอได้วะ ได้วะ เห็นวะ ได้ปะ หาแง่หากระป๋อง หลายยามเขาไปอันนี่เพื่อนเพื่อนปลูกอันนั้นไว้ต้นนั้น ก็น่ะก็น่ะเพื่อนจอดจอดจอดเนี่ยลูกซ้ายมันไปอันนี้มาค่ะดักไว้ดักไว้แฟนเพิ่นดักไว้ยกขึ้นก็น่ะลูก ว้ายแง่แง่แง่ไปเอาไปไว้ลูกไป
ดึงออก
สีมางุ้มของหอยน้องนี่แหละจ้ะ
ไม่เขียว
พ่อกับปอมพี่น้องแฟนเพิ่นสิคล้อง เอ้ยบ่ได้บ่ได้ดักเอาพวกนี้มาไว้ บ่ถือบ่ถือบ่ถือ
แม่เขียวมันดินดินดิน
โอ้ย
บ่มีทาง
พอมึงสิคล้องกับปอมึงมาดิดดิดดิด
มึงทำบ้างอ่ะ
ได้บ่ โอ้โห
โอ้โหได้มาแล้วกับความตัวหนึ่ง
กล้องบ่ทันเลยพี่น้อง สิทธิ์ยังไว้ แลนน้ำกับบ่ทัน
ตัวหน่อยหนึ่ง
โอ้ อย่าด่าอย่าดราม่าเด้อพี่น้องหาอยู่หากินแบบบ้านๆ
เฮ้ย นี่ประเทศครับ
ได้ทั้งแง่ได้ทั้งกับปอม
อ้าพี่เยอะตัวเองกูเก็บเองไปปัดปัดปัด แล้วบ้านก็จะเหลือ
อย่าโดดอย่าโดดบ่เอาบ่เอามันน้อยๆเถอะ
นี่ อ้าววันนี้เราจะจะลงมาตอนไหนอะ
เออ ไปใส่ไปยังนอนเอาไปใส่
ขโมย
จ้ะ
ขโมย
น้ำหอยน้ำหอย
นี่ต้องไม่ชอบขโมย โอ้ โอ้ my god ไม่มีอะไรเลย ลงไปเลย
เดี๋ยวลงไปเลย เอาแม่คือบ่เอาแพรมานำ แพรมาขอหัวอยู่ใส่กันหมด
โอ้ยแม่เขียนน่ะปวดใจเลย
หอยบ่มีเลย
น้ำเย็นกว่า น้ำเย็นกว่านี่
โอเคหอยพวกนี้ บัว ดอกบัวก็เกิดเต็มหนองพี่น้องงามครับ
มาก็เดี๋ยวไปให้เออไปให้แม่เอออุต
เอามาให้แม่ลงมา
เอาไปเลย
งามครับจ้ะ ดอกบัวเต็มเลย ดอกบัวเต็มเอามาให้แม่จะไปเฮ็ดจะไปเฮ็ดมันสิตาย
อย่างครับ
บัวสิตายจะไปเฮ็ด
เร็ว
คือว่าพ่อ
ไม่เขียวแม่จำได้ว่าตอนท่อนอันนั้น หามร้องเลยนะ Yes.
คือบ่มีล่ะนอโอ้นี่พี่น้อง นี่จ้ะ หอย อ่ะ นี่
ตัวไหนไม่เห็นไม่ติดขวาให้มาเลย ไม่เห็นไม่ติดขวาให้มาเลยนกไม่ยังนกมันคือเอาได้ ว้าขาขานก
น้องเพียน้องพี่ไถถุงแม่
แม่จ๋า
ใส่ตะกล้องอันนี้พี่น้องเอ้ยกล้องหนามันแจ้งโพดเหลียวบ่เห็น โอ้ยใบบัวก็มี
พี่เจ๊
จ้ะ เอาลูกอ่ะไหนแม่แม่เขียวอ่ะ เอาถุงมา เอาถุงมา เอาถุงติ๊กถุงออก
ชั่ว มันหายไปแล้วปะ
เจ้า
แม่จ๋า
นี่ก็จ้าได้ ว่าหลายดอกได้อ้อมหนึ่งพอดี เฮ้ยหนาวแล้วพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่ละจ้าจังไดก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ช่องเกียวขี้เหล็กเด้อ สวัสดีจ้า
เจ็ดเจ็ด
กด